ให้น้องถือดิ
ดรพูดถึง แนวคิดของการทำซีรีส์เรื่องนี้ครับผมแล้วก็
ทำซีรีส์ใช่ไหมครับ สไตล์
ตัดต่อ
โอเค
ยาวไปเลยครับดรจะพูด
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับนู่นมองนู่นเลยครับดร
อ่า ไม่ต้องนับใช่ไหม
ไม่ต้องนับ
ใครกำลังเครียดทุกข์เหงาเศร้าถูกทิ้ง หรือยังหาแฟนไม่ได้ต้องบอกว่ามาดูเคลิ้มครับดูแล้วจะลุ่มหลงแล้วก็หลงไหลแล้วก็จะมีความสุขสนุกสนาน ซีรีส์เคลิ้มของเราเป็นสไตล์ romantic comedy นะครับเป็นความรักรุ่นใหม่ที่รักใครต้องเขาบอกว่ากล้าแสดงออกกล้าบอกรักไปเลยรักที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำไม comedy ก็คือเน้นสนุกเฮฮาผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับต้องบอกว่าดูไปด้วยจิกหมอนไปด้วยฟินไปด้วยยิ้มไปด้วยบางคนยังไม่มีคู่ก็จะกล้าจีบผู้ชายนะครับก็จะมีคู่ไปด้วยต้องมาดูซีรีส์ของเรานะฮะเรื่องเคลิ้ม
ครับ
I See You ครับ
ขอถามตัวพระนะครับ
ครับผม
ก็รู้สึกยังไงครับได้เล่นหนังเรื่องได้ซีรีส์เรื่องนี้
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทางดรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้มาแสดงเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอออกไปนะครับผมแล้วก็อยากจะทำซีรีส์สนุกๆนะครับผมแล้วก็อยากจะให้คนไทยของเรานะครับช่วงนี้ก็เครียดกันเยอะก็อยากให้มาดูซีรีส์สบายๆอารมณ์ดีแล้วก็ฟินไปด้วยแล้วก็มีแต่ความสุขความฟินนะครับผมเป็นแนว romantic comedy ครับ
ครับน้องเบียร์ครับ
ขอถาม
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะก็เป็นนางเอกซีรีส์เรื่องแรกเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องเคลิ้มด้วยนะคะ
มีอะไรถาม
นี่จะสิงมันอยู่แล้วฮะ
คิดไปเลย คิดไปได้เลย
ดรมีอะไรทิ้งท้ายฝากถึงแฟนๆ
อะไรนะ
ต้องซีรีส์เรื่องนี้นะครับ อยากสนุกที่ผมบอกนะครับแล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็อยากมีคู่ใครถูกทิ้งก็จะได้หาคู่ใหม่นะครับต้องมาดูซีรีส์เรื่องนี้รับรองว่าทำให้คุณกล้าจีบผู้ชายทำให้คุณเคลิบเคลิ้มทำให้คุณลุ่มหลงแล้วก็สำคัญที่สุดทำให้คุณ มีความสุขสนุกสนานชีวิตจะมีค่ามากกว่าเดิมครับ
ในเรื่องเคลิ้มเนี่ยครับมีคู่พระนางนี่กี่คู่ครับหรือว่ามีแค่คู่เดียวครับผม
โอ้มีหลายคู่ครับ
ครับ
ประมาณ 4-5 คู่
อ๋อครับครับคู่ไหนบ้างครับผม
ครับ นะฮะ คู่ไหนบ้างใช่ไหมครับต้องบอกว่า
<laughs>
ถ้าอยากดูเนี่ยมีคู่ที่มีความแตกต่างไม่เหมือนกันในเรื่องของเขาเรียกว่าอุปนิสัยความรักหรือว่าแม้กระทั่งความเป็นเพื่อนคือต้องบอกว่าเฮฮาสนุกสนานถ้าผมบอกหมดจะมาดูไม่ได้มาดูไงครับต้องมาดูถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงครับ
อื ม
ไม่ spoil
ต้องแบบมีรักสามเศร้าไหมครับหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ต้องบอกว่าสามเศร้าไหมเรารักกันหมดทุกคนครับ
อืม
เราส่งเสริมให้ทุกคนใช่15เศร้า
15 เศร้า <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอกครับหยอกหยอก ครับผม
แล้วคือก็จะเริ่มถ่ายวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อครับผม ถ้าเกิดติดตามช่องทางในการชมเคลิ้มเนี่ยครับในเดือนมีนาคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเดือนมีนาคมช่อง LINE TV ครับ
ทาง ครับเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
เวลากี่โมงนี่เรายังไม่ได้สรุปอะครับครับผม
อ๋อครับผมครับ
ฮะ
ครับก็
ไปเรื่อยๆไปหน่อย
ครับก็ คุณเต๋าครับคุณเต๋า
ครับ
ในส่วนของ การร่วมงานครั้งเนี้ยครับ เป็นความร่วมมือกันครั้งแรกป่ะครับหรือว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าผมกับผู้กำกับเป็นครั้งแรกครับผมแต่ถ้าผมกับดรเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งนั้นเป็นซิทคอมครับแต่ครั้งนี้เป็นซีรีส์ครับผม
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ก็อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวจะร่วมงานกับน้องเบียร์ เคมีตรงกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวต้องลองถ่ายดูก่อนนะฮะ
การร่วมมือ อ่าครับ
<laughs> แต่น่าจะตรงครับน่าจะตรงอยู่แล้วครับผมนะถ้าไม่ตรงเขาไม่เลือกมาแล้วครับนี่ใช่ไหมดร
อืม เฮ้ ย เออ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> โม้ไว้
แล้ว
ใช่
ก่อนนะ
ฮะ
แล้วน้องเบียร์ว่าไงครับ ร่วมงานกับคุณเต๋า
ก็ ค่ะก็เหมือนพี่เต๋าเลยค่ะแล้วก็ดีใจด้วยเคยเจอพี่เต๋าบ้างแต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานแบบเป็นซีรีส์
เจอกัน 5 ปี 6 ปีที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะก็นี่ก็จะเป็นซีรีส์เป็นนางเอกเรื่องแรกด้วยแล้วก็ได้เล่นคู่กับพี่เต๋าด้วยก็ดีใจมากๆเลยค่ะตื่นเต้นค่ะ
ครับ ครับฝากทั้งคุณเต๋าทั้งคุณเบียร์เชิญชวนชมซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะก็อยากให้มาดูซีรีส์เรื่องนี้กันเยอะๆนะคะจะได้แบบว่ามามีความสุขแล้วก็จิกหมอนไปด้วยกันนะคะ
ครับเชิญคุณเต๋าครับ
ครับผมก็ปีหน้าครับเจอกันครับผมเดือนมีนาคมนี้นะครับทาง LINE TV นะครับผมก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับถ้าขึ้นชื่อว่าเคลิ้มแล้วเนี่ยไปกดติดตาม channel ของเคลิ้มได้เลยนะเพราะว่าเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็รับรองว่าได้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากละครผมด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ